ภายในไม่กี่ชั่วโมงสองเมตรน้ําขึ้นสองเมตรไอ้ที่นี่ถ้าทําไปทํามานะปุ่มเดียวน้ำสองเมตรนะก็จะทำยังไงคนจะอยู่ที่ไหนดังนั้นมันด่วนที่สุดทํำคืนนี้เลยอันนี้ก็เสริมที่ท,ที่ที่กล่าวเมื่อตะกี้ถ้าใครมีความคิดอะไรก็กดแจ้งนะจะได้ช่วยกันทาําจะได้รับรู้กันพร้อมกันท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลังเราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลังตอนนี้ผู้ที่มาประชุมนี้ก็สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้รัฐาช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลังไม่ต้องเสียงบประมาณตั้งกี่หมื่นล้านใครจะไม่ไม่ขวัญเสียเพราะว่าการช่วยของราชการนี่ เขาก็รู้ว่ากว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้จะได้ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงินเอามาให้เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือนไม่ได้นึกถึงไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน ความดุร้อยของประชาชนนั้นนบเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเป็นเงินไม่ได้พระราชดำรัสนี้เกิดขึ้นเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี2538ครับที่พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมช่วยเหลือประชาชนเพราะทรงถือว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนนั้นรอไม่ได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ